โอเคนะครับวันนี้เนี่ยก็มาพบกับเฮียเจมส์อีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเฮียเจมส์นะครับจะมาแจกโค้ดนะครับร้านสุ่ม ID เกมนะครับทุกคนนะก็โอเคนะครับเราก็ไม่พูดเยอะละกันนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเฮียเกมก็มาซื้อบริการเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกคนก็สามารถผ่านการโอนแล้วก็อังเปาได้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเฮียเกมนะครับจะมาแจกโค้ดนะครับนั่นก็คือโค้ดนะครับซาเวียนั่นเลยนะครับทุกคนนะใส่ซาเวีย1ก่อนนะครับทุกคนนี่นะครับ20 บาทนะครับสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็โค้ดต่อไปเนี่ยซาเวียเฉยๆนะครับ2โค้ดนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับก็รีบไปใส่กันนะครับแค่นี้เนี่ยก็ได้โค้ดเลยแล้วนะแต่วันนี้เนี่ยเฮียเกมนะครับก็จะมาซื้อนะครับบริการจำหน่ายกล่องสุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็มีวงล้ออื่นๆอีกมากมายแล้วก็ผู้ที่ได้รางวัลล่าสุดนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเฮียเกมจะมาซื้อกล่องสุ่มเลยแล้วกันนะคลิปนี้เนี่ยเราจะไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะเฮียเกมเนี่ยก็มีงบอยู่แล้วนะครับ200แล้วก็เพิ่งได้มาอีกนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเฮียเกมจะกดซื้อสินค้าแบบไม่มีเกลือนะทุกคนก็คือซื้อแล้วเนี่ยได้สินค้าแน่นอน 100% นะแล้วก็อย่าลืมกดอ่านรายละเอียดก่อนซื้อด้วยนะครับสำคัญเลยนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเฮียเกมเนี่ยก็จะซื้อไปเลยนะครับดูได้ประวัติการซื้อสินค้าซื้อแล้วควรเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาไปดูที่ประวัติการซื้อกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเฮียเกมก็ได้มาที่ประวัติการซื้อกล่องนะครับกล่องสุ่มไม่มีเกลือนะครับยินดีด้วยคุณได้รับไอดีเทพกรุณาติดต่อแอดมินซาเวียช็อปเพื่อรับรหัสและ2ชั้นนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูรหัสกันเลยนะครับ let's go นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเฮียเจมก็ได้เข้ามาสู่รหัสกันแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ไปติดต่อแอดมินเลยนะครับแอดมินเนี่ยก็ให้รหัสพร้อม2ชั้นนะครับล็อกอิน Google แบบโคตรสะอาดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะในรหัสเนี่ยที่บอกว่ามหาเทพเนี่ยก็มีหมวก F นะครับเฮ้ยหัวบาวันทุกคน มีหมวก F ของปลอม เฮ้ยแล้วมีผมจุกด้วยนะแล้วก็มีผมสีขาวนะครับโอ้โหโคตรตึงเลยนะครับประมาณนี้นะทุกคนรหัสเนี่ยแค่นี้เนี่ยผมก็บอกเลยนะว่าคุ้มเลยนะทุกคนเนี่ยอยากให้ไปจัดกันบ้างนะแล้วก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะทุกคนนี่หมวกทองทุกคน อยากตึงเลยนะหมวกเนี่ยก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับฮานตึงๆอะไรประมาณนี้นะก็คือหมวกในแบบ 400-500 ใบนะทุกคนก็คือแบบหัวพร้อมใส่มีหัว BTS ด้วยทุกคนนี่หน้ากากทองหน้ากากไฟผ้าปิดปากดำผ้าปิดปากไฟเฮ้ย มีครบเลยแล้วก็มีหัวกระต่ายด้วยนะครับ1133 ยิดเคแล้วก็มีอะไรอีกหัวคริสต์มาสโอ้โหหน้าตานะทุกคนมีตาไฟร้องไห้มีไหมทุกคนร้องไห้ไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสเนี่ยก็บอกได้เลยว่าโคตรตึงเลยครับเดี๋ยวเราก็พานะครับไปดูเฮ้ยมีร้องไห้นะตัวร้องไห้มีนะทุกคนนะเฮ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเฮ้ยมีกล้ามทองมีเสื้อแดง เฮ้ยตึงจัดมีชุดสูท มีเสื้อแบบอะไรวะเสื้อแบบกระดูกนะทุกคนเฮ้ยชุดทอง900กว่าชุดนะทุกคนก็รหัสเนี่ยก็ตึงประมาณนี้เลยนะพี่บอกเลยว่ารีวิวแบบวันนี้เนี่ยรีวิวก็ไม่หมดนะครับทุกคนเอ้ยมีวันพันแมนด้วยนะครับกางเกงปีกนกปีกนกแดงปีกนกน้ำเงินกางเกงหัวกะโหลกตึงจัดทุกคนนี่ ปีนกแดงมีอะไรอีกทุกคนโอ้โหกางเกงนี่อย่างตึงเลยนะนี่ขนาดไม่ได้ list ไว้ในแบบไอ้ติดดาวไว้นะทุกคนเฮ้ย BTS ยังครบชุดทุกคนเฮ้ย กระเป๋าซีซั่น1ทุกคน กระเป๋ากระต่ายนี่ตึงจัด ใส่กับเซตนี้นี่พี่บอกเลยว่าโคตรเข้าเลยนะครับน้องๆโอ้โหตึงชิบหายเลยนะ อะไรมันจะตึงขนาดนี้วะทุกคนสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวเราไปดูสเก็ตบอร์ดกันนะครับทุกคนสเก็ตบอร์ดด้านล่างเนี่ยผมเห็นแล้วนะว่าเป็นลายไฟนี่กล่องศพทุกคน ตึงจัดนะครับกล่องทองเนี่ยมีแบบโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนนี่ปักธงใหม่ yes แค่ อะไรอีกเนี่ย โอ้โหอย่างตึงนะครับทุกคน นี่อันนี้ทอมสันนะครับทอมสันเนี่ยติดดาวไว้ด้วยนะครับทุกคนปืน70กระบอกพี่บอกเลยรหัสนี้เนี่ยพี่มองคร่าวๆพี่ก็รู้เลยนะเพราะว่าพี่เนี่ยผ่านการสุ่มรหัสมาเยอะนั่นเองนะครับทุกคน นี่ซองควงอะไรอีกเนี่ยทุกคน เรียกมาดินี่ MP5 ทุกคนเอามา อะไรอีกนะทุกคน UMP ตึงๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ย เลเวล7ทั้งนั้นเลยนะทุกคนเนี่ยของตึงๆก็อยู่ในรหัสนี้หมดเลยนะพี่บอกเลยว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับแต่รหัสนี้เนี่ยพี่ไม่แจกนะครับถ้าใครอยากได้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะทุกคนไม่ใช่คลิปนี้นะคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ทำกิจกรรมอยู่นะทุกคนนะก็มีคนเม้นชื่ออยู่นะแล้วก็พี่เนี่ยกำลังจะทำการแจกรางวัลนะครับทุกคนนี่ M1014 ทุกคนอย่างตึงอ่ะลูกซองอ่ะ ตึงจัดเลยนะครับเล่นไปเนี่ยไม่หัวร้อนเลยนะทุกคนไป X Zone X Zone อะไรอะ X Zone ฟรีสไตล์นะทุกคนบอกเลยตึงนี่สกายยังเรียกมาได้อีกทุกคน เอ้ย อะไรกันเนี่ยรหัสโคตรตึงเลยนะน้องๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสเนี่ยความตึงความอะไรนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปรีวิวอะไรอีกทุกคนรีวิว skin ปืนกันครับเดี๋ยวเราไปดูว่า skin ปืนเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู skin ปืนกันเลยนะครับทุกคนปั๊บเข้ามาแรกนะนี่นะครับทุกคน M4A1 นะครับทุกคนนี่โอ้โห AK นะทุกคน AK ก็มีนะรหัสนี้เนี่ย AK เนี่ยตึงจัดเลยนะครับเดี๋ยวเราดู AK อีกทีนะสำหรับ AK เนี่ยพี่ให้แบบโคตรตึงเลยนะทุกคนแล้วก็มีฟาร์มัสอีกทุกคนนี่ดูรวมๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10กว่ากระบอกทุกคน เฮ้ย ตึงชิบหายเลยทุกคน อะไรอีกเนี่ยมีหมัดไหมล่ะนี้เดี๋ยวมาดูนะครับหมัดมีนะโอ้โห4หมัดทุกคนอย่างตึงเลยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสเนี่ยมีซองหิมะด้วยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยพี่ก็ฝากกดลงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเฮียเกมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม